สำหรับบอสตัวนี้พวกคุณคงรู้วิธีรับมือกับปืนเก็ตลิงอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนวิธีสู้เหรอมีระเบิดเท่าไหร่ยัดใส่ให้หมดเลยครับ ตอนที่ข้าถล่มไออุโมงค์นั่นเป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบกับ Kid Curry ตัวเป็นๆ
Kid Curry himself. He had decided to stop pussyfooting around and deal with me personally.
มันเลือกที่จะ เลิกทำตัวหน้าหีแล้วออกมาสู้กับ ข้าอย่างลูกผู้ชาย มันก็เร็วดีนะ
Fast as he was, I was just a bit faster.
แต่ข้าเร็ว กว่าวะ
And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant.
พอมัน ลงไปนอนเป็นผักข้าก็ ถามถึงไอสัตว์โรสโก้บ๊อบไบรอัน มันก็ตะโกนมา
He shouted at me.
ว่า
Is that what this is about?
ทั้งหมดก็เพื่อแค่นี้นะ มันไปอเมริกาใต้กับบุชและซัน
Bob went with Butch and Sundance to South America.
แดน มึงไม่มีทางเจอแม่งหรอก
Finding him. Those were his last words.